และมาถึงช่วงเรื่องราวของความสวยนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคนสวยคนหนึ่งนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธออาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังสวยไม่พอ วันนี้เนี่ยเธอได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง แล้วก็ทำให้เกิดมีความสุขความสวย วันนี้เราจะได้พูดคุยว่าที่มาที่ไปของเธอนั้นเป็นอย่างไรกับคุณดารัณจิตติกรวิทย์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้ก็สวยแล้ว ก่อนหน้าที่บอกว่ายังไม่สวยเนี่ยตอนนั้นมีปัญหาอะไรหรอ
ก็จะเป็นคนผิวไม่ดีนะคะ แล้วก็มีปัญหาหน้ารูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีริ้วรอย ค่ะหน้าจะหมองจะไม่ใสอย่างเงี้ยค่ะ
สาวๆเหรอฮะเป็นแล้วเหรอฮะ
แล้วตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วตอนนั้นแก้ไขปัญหาก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแก้ปัญหายังไง
ไปทำอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ดารันก็ใช้ทั่วไปอะค่ะ ไม่ได้ไป คลินิกอะไรเลยก็คือใช้ครีมใช่ค่ะ
แต่ซื้อครีมมาใช้เยอะแยะไปหมด
เขาโฆษณาอะไรยังไงที่ไหนก็ไปซื้อมาใช้
หลายยี่ห้อ ก็ดี ใช่ค่ะ
จะเป็น
อ่าฮะ
อือฮึ
แบบเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ใช้
ค่ะ
สมุนไพรอะไรต่างๆก็ใช้
แล้วก็ใช้ค่ะ
แล้วเป็นไง
แล้วมันเป็นไง
ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็ไม่ดีก็คือตามวัยเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมาค้นพบผลิตภัณฑ์ของเราได้ยังไง
ก็ดูในทีวีอะค่ะ
อ่าฮะ
ใช่เห็นโฆษณามันเป็นงานวิจัยเรามีความรู้สึกว่ามันน่าใช้อย่างเงี้ยค่ะก็ได้ลองใช้
บอกไปสิว่าเห็นอาจารย์
ใช่
<laughs>
แล้วจริงจริงจริงๆดารันดูในอาจารย์ในทีวีหน้าโอ้โหอาจารย์หน้าดีเด้งใช่ตัวจริงยิ่งเด้งด้วย
เนี่ย เด้งเด้ง เด้ง ดูดิหน้าแดงแล้วนั่นแหละ
ก็เลยสนใจ แล้วอาจารย์เวลาอาจารย์พูดนี่แบบโอ้โหน่าใช้มากก็เลยว่าน่าสนใจไหมคะ
อันที่มันเรื่องจริงนะดารานคือตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเวลานี้เนี่ยเวลาไปงานเลี้ยงศิษย์เก่าเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนฝูงมันชอบมาแซว รุ่นเดียวกันนะเป้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเราจะอ่อนแล้วก็
เพื่อนเผลอยกมือไหว้อ่ะ
<laughs> นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาไปเจอพวกลูกศิษย์รุ่นต้นๆสมมติว่าเราสอนหนังสือมา40ปีถ้าไปเจอพวกที่เราสอนเมื่อประมาณสัก30กว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์หน้าผมแซงอาจารย์ไปแล้วเขาจะพูดอย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็ไหว้ลูกศิษย์อีก
และส่วนบางคนพอเราบอกอายุ62เกษียณแล้วจริงอ่ะไม่น่าเกษียณนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยแล้วมันไม่เกิดจากอะไรเลยเกิดจาก Seven Miracle
ใช่ค่ะ
อ่ะตอนแรกที่มารู้จักมีใครแนะนำยังไงบอกยังไง
ก็ดูในทีวีอย่างที่เรียนให้ทราบใช่ค่ะ
อ่ะก็จากทีวี เสร็จแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะก็คือสั่งมาใช้อะไรเงี้ยค่ะ
เลยเหรอ
ใช่ใช่เห็นอาจารย์แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้มันได้มาตรฐานแล้วก็อาจารย์การันตีมากแล้วดูผิวหน้าอาจารย์ดี
คือได้ฟังจากในโทรทัศน์รายการ
ใช่
คือถ้าพี่พูด
โทรทัศน์
ใช่ค่ะ
เฉยๆก็ไม่เห็นหน้าพี่เนี่ยเขาไม่เชื่อหรอก
ค่ะ
ศรัทธา
ค่ะใช่
ก็เลยเอามาใช้
ใช่ค่ะก็มาใช้
แล้ว
แล้วรู้สึกคือต้องบอกเวอร์มากรู้สึกตั้งแต่คืนแรกเหมือนที่อาจารย์พูดจริง
ใช่ มันเนียนขึ้นจริงๆเลยนะคือสมมติว่าต้นทาเสร็จแล้วนะ
หน้าเนียนมากเลย
ครับ
แล้วต้นเอามือทำเงี้ย
ใช่ค่ะลื
จะรู้สึกเลย
่น
ทันทีเลยเหรอฮะ
รู้สึกทันทีจะในวันแรกเลยจริงๆ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่พี่จะดูอายุมากกว่านี้เนี่ยเพราะว่าหน้าเราหยาบกร้านและรูขุมขนกว้าง
ครับ
แต่พอเราใช้แล้วเนี่ยหน้าเรานุ่มเนียนขึ้นแล้วรูขุมขนเราก็แคบลงมันก็เลยดูเป็นคนหน้า pink
เขาบอกว่ามันนุ่มเหมือนก้นเด็กเลยจริงไหม
จริง
จริงเหรอ
จริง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 
อ๋อจริงเหมือนกันไหมฮะ
ค่ะเนียนรู้สึกตั้งแต่คืนแรกเลยแล้วหน้าเราดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่ว่าแต่
เป็นไงใส
คือมันรูขุมขนมันกระชับแล้วว่าลื่นเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ค่ะแล้วรูขุมขนกระชับหน้ามันก็จะเนียนใส
รูขุมขนกระชับ มันอุดตันเปล่า
ไม่ใช่ ตอนพี่ไปบรรยาย
ครับ
เรื่องการเมืองนะคะที่ประเทศฝรั่งเศส
โอ้โห
บรรยายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันที่โต๊ะใหญ่มากเลยนะคะที่สถานทูตแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็ไปถามกันละกันนะที่โต๊ะกินข้าว
ครับ อืม อืม อ่า
ปรากฏพนังโต๊ะกินข้าวเขาไม่ได้ถามเรื่องการเมืองพี่เลย หน้าอาจารย์ทำอะไรมา
<laughs> ไม่ได้ถามเรื่องที่บรรยายเลย
เขาบอกว่านั่งมองหน้าอาจารย์ตลอดระยะเวลาของการบรรยายแล้วมีคำถามในใจมาว่าอาจารย์ไปทำอะไรกันหน้าอาจารย์มา
นี่ตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย
ก็ดีไง
ไม่ใช่ว่าได้ฟังหรือเปล่าที่บรรยาย
ไม่เขาฟังแต่ในขณะฟังเนี่ยเขาก็มา
ตาก็มองเรา
ทำไมหน้าเงี้ยทำไมหน้าเงี้ยแล้วก็ในใจก็นึกว่าจะถามพี่ก็ต้องตอบว่าใช้ครีมมังคุดของไทย
อันเนี้ยอย่างกรณีของคุณดารัณ ไม่ได้คิดไปเองด้วยใช่ไหม
ไม่ได้คิดไปเองเลยค่ะ
มีเพื่อนมีคน
แหม
ไม่คิดไปเอง
รอบข้างบอกไหม
มันมีประจักษ์พยาน
รู้สึกเพราะเราใช้แล้วเราครีมที่เราใช้อยู่ประจำเราจะทราบใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไงแต่นี้อาจารย์บอกว่าคืนแรกจะรู้เลยแล้วมันรู้จริงๆเวลาทาพอซึมแล้วก็ทาซึมแล้วทาอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากได้ครึ่งตลับเนี่ยหน้าจะเรียบแบบมันลื่นเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวไอ้
เนียนเลย
พวกอะไรที่ทาหน้าเนี่ยบางคนเขากลัวนะเพราะว่าบางคนผิวแพ้ง่าย บางคนเนี่ยผิวบอบบางก่อนจะทาบางคนมีผื่นมีคันไม่กลัวเลย
ไม่อันนี้ต้องเตือนก่อน ก่อนจะใช้เนี่ยให้ดูหน้าตัวเองก่อนว่าหน้าแห้งหรือหน้ามัน บางคนที่ไปใช้แล้วมีปัญหาเนี่ยเพราะใช้ผิด
อ๋อ
ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับหน้าแห้ง
คนผิวแห้ง
เขาก็จะเพิ่มน้ำมันให้หน้าเราแต่หน้าเรามันอยู่แล้วไปใช้แบบนั้นเนี่ยมันไปใหญ่เลย
อ๋อ
และในขณะเดียวกันเขาบอกอันนี้เหมาะสำหรับคนผิวมันใช่ไหมคะก็แปลว่าเขาจะลดความมันให้กับเราแต่เราหน้าแห้งเราไปใช้ตรงนั้น
ครับ ก็ต้องเพิ่มความมัน
หน้าตึงเป็นขลุยเลยเพราะฉะนั้นต้องรู้อันนี้สำคัญมาก
อย่างคุณดารานี่ทุกวันนี้ก็ยังใช้ต่อเนื่องมาตลอด
ใช้ค่ะใช้ต่อเนื่องดีมากไอตอนที่ดูในรายการไม่ทราบว่าเขาทาใต้ตาได้หรือเปล่านะแต่ดารันเอาไปทาใต้ตาได้ค่ะ
ทา พี่ทาทั้ง
ได้
แล้วใช่แต่ก่อนจะมีแบบริ้วรอยตรงเนี้ยเยอะเลยนะคะเพราะคืออายุเยอะแล้วนะ
หน้า
อ๋อ
แล้วพอใช้แล้วดีค่ะเลข 3 แล้ว
จริงป่ะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเลข3แล้วเหรอฮะประชานิเวศแล้วเหรอฮะ
3กว่าแล้ว
เกือบถึงหลักสี่แล้วนะ
ไอ้เขาเลยงามวงวานไปแล้ว
เหรอนี่ผมยังนึกว่าอยู่แถวดินแดงอยู่เลยอ่ะโอ้ ไม่งั้นต้องรอมาละ
ก็เหมือนพี่เนี่ย
นะ
อายุรังสิตเนี่ยหน้าอยู่แถวดอนเมือง
ก็แน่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 แวะเข้าไปกรมทหารนะ
แต่จริงๆนะ
ครับ
มันกระชากวัยให้เราได้จริงๆต้นอันนี้ต้องขอยืนยันเลย
อืม อืม
พี่เนี่ยใช้มาจะนับจำนวนปีเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าพี่ทำงานกับอาจารย์พิเชษกี่ปีพี่ก็ใช้เท่านั้นปีอ่ะ
ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรเลย
โอ้อาจารย์พิเชษจับพี่ใช้ตั้งแต่ปีแรกเลย
และอย่างของคุณดารันก็เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วที่สำคัญคือดารันเป็นคนมีแก้มแล้วทีนี้คือเวลาผู้หญิงอายุมากขึ้นแก้มเขาจะคล้อยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เวลาใช้เนี่ยรูปขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหน้าเราก็ได้รูปมากขึ้น
โอ
ใช่ค่ะแล้วก็
้มันช่วยกระชับด้วยเหรอ
ช่วยกระชับได้รูปมากขึ้นอะไรเงี้ย
ตึงตึงตึง
เคยลองแบบว่าลองแค่ครึ่งเดียวอะค่ะอาจารย์แบบลองครึ่งเดียวดูกระจกหน้าด้านนี้ยกขึ้นด้านนี้ห้อยเลย
ใช้ครั้งนี้เลย
มิน่าล่ะผมทาแต่หู
<laughs> เดี๋ยวตึง เอางี้ พี่ใช้สรุปคำนี้นะ
ครับ
ตึงใสเนียนขอใช้ 3คำนี้แหละ
อืม อ
คือใบหน้าเต่งตึง
ืม ครับ
สดใสเป็นประกายมีออร่า
อืม
นวลเนียนรูขุมขนกระชับ
โอ้โห
พอไหม
พอแล้วไม่ต้องไปผ่าน
พอยัง ตรงนี้สวยยัง
มีดหมอไม่ต้องเจอเข็มไม่ต้องเจอยาอะไรที่มันรุนแรง
โอ้ยวันนั้นพี่ไปดูพี่ทำรายการหมอชิดเจ้าลิงจะมาดูตะเข็บหูพี่ให้ได้
<laughs> ดูว่ากระชากรั้งไปเท่าไหร่
บอกอาจารย์หน้าอย่างเงี้ยไหนดูแผลที่บอกดูไปดูไปเลยไปจะดูหลังเข็มจะไปดูหลังหูหลัง ไทยทองแถวเนี่ยไม่มี
นี่บอกเพื่อนฝูงไหม
ก็บอกคือตอนแรกไม่ได้บอกตอนแรกเพื่อนก็จะเห็น
อ่า
ว่าเปลี่ยนไปมีครั้งหนึ่งไปเจอเพื่อนนัดเจอตั้งนานแล้วสมัยม.ปลายมาเจอนัดเจอกันที่ร้านเซเว่นเซ่นอาจารย์แล้วทีนี้คือเขานั่งข้างหน้าดารันก็เลยไปนั่งตรงหน้าเขาแหละเขาบอกโทษนะคะมีคนนั่งแล้วอะไรเงี้ยเขาจำเราไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
เขาจำเบิดใช่จำไม่ได้เพราะผิวก็เปลี่ยนรูปร่างก็เปลี่ยนหน้าก็ดูเด็กลงอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อนยังจำไม่ได้เลยเหรอ โอ
สุดยอด
เขายังบอกว่าไปทำศัลยกรร้มที่ไหนด้วยนะ
งั้นรูปร่างเปลี่ยนยังไง
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยดารันจะมีปัญหาช่วงล่างนะคะขาจะใหญ่ก็คือจะไม่กล้าใส่กางเกงไม่ใส่อะไรนะกระโปรงอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีเซลลูไลท์ใช่ค่ะเคยคิดว่าเก็บตังค์แล้วจะไปทำศัลยกรรมเลยนะเก็บได้
ครับ กระโปรงสั้น
โอ้
ไปดูด
เป็นแสนหนูจะไปทำ
เป็นแสนนะจ๊ะเป็น
เอาใช่ไหม
ใช่
แสน
หนูเก็บได้นะหนูเก็บได้แล้วหนูกำลังจะไปทำแล้วดูในรายการทีวีเนี่ยค่ะ
ทีนี้เอาเป็นขวดละพันดีกว่าเนาะ
ก็เลยซื้อ
เสียตังค์น้อยกว่าอีกนะเนี่ย
ก็เลยมาใช้ใช่ค่ะ
ไม่คือหลักพันไงหลักพันแล้วใช้ไปประมาณสัก20
ครับ
ขวดเนี่ยมันก็สบายใจแล้ว
ค่ะแล้วก็ไม่กลัวเจ็บอะไรอย่างงี้ด้วยก็ไปใช้ก็เห็นผลข้างละ3
อืม ครับ
ขวดรู้เลยค่ะแล้วเซลลูไลท์ที่เป็นคลื่นๆนี่หายจริง
เห็นไหม
ผิวส้มกลายเป็นเรียบเลย
ๆใช่คือเรียบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช้ดีค่ะดี
นะครับไม่มีผลข้างเคียงไม่มี
ผลข้างเคียงก็คือสวยขึ้น
พี่อยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมก่อนหน้าที่พี่จะเจอครีมตัวนี้นะต้น
อยาก ครับ
พี่ซื้อครีมจากเมืองนอกฝรั่งเศสบ้างสวิสบ้าง
อืม
กระปุกเป็น 8,000 5,000 นะบางกระปุกเนี่ยหมื่นกว่า
อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้เหรอ ราคาสนนราคาเนี่ยมันเป็นหลักพันและพันต
อ้่า
นๆอย่างเงี้ย
คุ้มกว่าด้วย
ใช่
และที่สำคัญก็คือเป็นลักษณะของสิ่งที่มันเหมาะกับคนไทย
คือเริ่มต้นเนี่ยนะ ปรับผิวหน้าตัวเองก่อน
ครับ
เอา7 ตลับไปใช้ก่อน
อืม
นะคะใช้เช้าใช้เย็น 1ตลับต่อ1วันเช้าเย็น7วัน
อืม เห็นผลเลย
เหมือนปรับผิวดินก่อนสร้างบ้านอ่ะ
โอ้ <laughs> ทำเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันคุณดารัน
อ๋อของดารันเองเนี่ยก็คือตอนนั้นคุยอาจารย์บอกให้ใช้เช้าแล้วก็เย็นใช่ไหมคะแต่เพลินตอนเช้าเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เวลานานดารันก็เลยเปลี่ยนว่าเป็นกลางคืนครึ่งตลับ
คือมันต้องครึ่ง ตลับเนี่ยมันจะต้องใช้เยอะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าใช้เป็นเฉพาะกลางคืนก็คือตลับหนึ่งสองคืนใช่ค่ะก็คือก็เห็น
มาก ก็เขาแปลว่าเขาปรับหน้า
เห็นผลเลย
ใช่
14วัน
14 คืนใช่ค่ะดี
แล้วก็พอจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีเป็นขวด
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นความต่อเนื่องหลังจากที่เราปรับหน้าดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็
อืม
ทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วพี่เนี่ยใช้อย่างต่อเนื่อง พี่ไปเมืองนอกเมืองนาพี่ก็เอาไป
อืมมันเป็นการเมนเทนไป
โอ้พี่ไม่ได้ไปใช้ครีมฝรั่งไม่ใช่แหมวันนี้ไปฝรั่งเศสใช้ครีมฝรั่งเศสวันนี้ไปสวิตใช้ครีมสวิตวันนี้ไปอเมริกาใช้ครีมอเมริกาไม่เลยจะไปว่าเห็ดเจ็ดย่านน้ำที่ไหนยังไงครีมมังคุดของไทยนี่แหละ
อ้าว นั่นแหละนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะครับวันนี้รู้สึกมีความสุข
ค่ะ
รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ก็มั่นใจค่ะ
นะครับหน้าที่การงานเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะก็ดีแล้วก็คือเรามีความสุขพอผู้หญิงอ่ะทุกคนถ้าเกิดเราดูดีเราดูสวยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดความมั่นใจเวลาทำอะไรก็มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ หน้าที่การงานมันก็เรียกว่าไปได้
ก็ดีใช่
เรา
เออ
หน้าตาสดใสผ่องพรรณอะไรเงี้ย
ต้องทำอย่างพี่นะ ไปงานศิษย์เก่าทุกปี
ใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนมันก็ได้ไปแล้วพี่อ่ะ
อืม
เออ
โอ้ตั้งแต่ใช้ครีมมังคุดนั่นนี่นะไปตลอด
นะก็ยกมือไหว้เพื่อนเนี่ยใครจะไม่มีความสุขล่ะ <laughs> ครับวันนี้ขอบคุณคุณดารันมากนะครับที่ได้มาช่วยกันที่จะพูดถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคนไทยแล้วก็เป็นสิ่งที่มาจากคนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดี
ที่สำคัญเลยก็คือทำให้คนไทยอย่างเราเนี่ยมีความสุขและสวยได้ด้วย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ ขอบัคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
บ
ค่ะ สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราไม่ใช่ดูเฉพาะอยู่ในงานนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าผู้คนนะคะทั่วโลกได้ชมด้วยนะคะเรา World Wide Web นะคะอยู่ที่พร้อมๆกันเลยนะคะของเว็บไซต์ของ asianlife.co.th นะคะแล้วก็ได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วก็ขอเสียงปรบมือนะคะเพื่อเป็นการเปิดงานนะคะ Trimming Fantasia ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะน้องสวีค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่นี่ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมีการถ่ายทอดสดให้ดูกันทั่วโลกเลยด้วยนะ
ใช่ และก็นี่ก็คือโฉมหน้าของมือนวดทั้ง4ทีมด้วยกันนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็ ค่ะ ขึ้นมายืนกันอยู่บนเวทีครบแล้ว อันนี้อาจจะดูแบบว่าหนาแน่นกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรียกว่า
<laughs> อบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่นนะ
อบอุ่นนะคะ
เราจะทำการวัดทั้งรอบเอว แล้วก็ รอบขาใช่ไหมคะ จุดที่เราจะทำการวัดผ่านสะดือ
ใช่
เหนือสะดือ แล้วก็ใต้สะดือนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราทำการวัดที่บริเวณ
จุดล่างนะคะ
ขาก่อนนะคะ เป็นจุดล่าง
กองเชียร์พร้อมไหมคะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะ
โอ้ ค่ะเดี๋ยวเรายืนตรงนี้
5 4
3
3 2 1 เริ่มค่ะ
2 1 เริ่ม นอกจากที่ทุกท่านนะคะจะได้มาชมประสิทธิภาพของ Special Formula นะคะสู่ Slim Safe แล้วนะคะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะในวันนี้นะคะเราจะได้รับทราบข้อมูลโดยตรงนะคะกับผู้ที่วิจัยแล้วก็คิดค้น
ค่ะ
โลชั่นสูตรนี้นะคะกับมือท่านเองเลยแล้วก็ในวันนี้นะคะท่านก็ให้เกียรติกับงานนี้ด้วยมหกรรมเหลาขานะคะเหลาขาเร็วๆเราเอวเพียวไวนะคะช่วงนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์พิเชษด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ และในวันนี้นะคะอาจารย์อยากให้บอกว่า Special Formula
ครับ
บางท่านยังไม่ทราบ
ผมคิดว่า
ค่ะ
ขั้นแรกทีเดียวก่อน ตรงไหนที่มีไขมัน ตรงนั้นก็ลดลงไป
ค่ะ
นะครับไปเป็นเหลาไอ้น่องที่มี แต่กล้ามเนี่ยมันคงไม่ลงนะครับ
กล้ามเนื้อ
ค่ะ
หรือไปนวด ต้นแขนที่มีแต่กล้ามก็จะไม่ลงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกิน ตรงยิ่งนุ่มๆยิ่งกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ยโอ้โห
เพลใช่ไหมคะอาจารย์เพลนะคะ
ชอบใจเพล ไอ้เพล
อันนั้นละ
เห็นภาพเลย
เพลเพลไม่เห็นภาพพจน์มากเกินไป
โลชั่นชอบมากเลย
เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอุ้ยเธอทำไมเพลจังมันรู้สึก
มันรู้สึกจะไม่ให้เกียรติกับผู้
หยาบคายใช่ไหมคะ
กับเจ้าของไขมัน
แต่เห็นภาพชัดกระเพื่อมนะคะ
เอาว่ากระเพื่อมนะไขมันกระเพื่อมนะ
กระเพื่อมนะคะ ค่ะตอนนี้เรามานับถอยหลังพร้อมกันได้เลยนะคะ
5
4
3
3 2 1 0หมดเวลา
2 1 หมดเวลาค่ะโอเค ค่ะผู้ชนะเลิศนะคะในการแข่งขัน Trimming Fantasia นะคะเหลาขาเรียวเร็วเหลาเอวเพรียวไวครั้งนี้นะคะผู้ชนะเลิศได้แก่
ค่ะ